สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามแม่จวบพี่น้อง แม่จวบฝัน2 คืนซ้อนฝันจะได้ขับรถลงหนองเผื่อ ถ้าฝันแบบนี้เลขมันสิมาตัวนี้พี่น้องคนว่า ก็เฮาก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคกันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่า00
อ๋อ00ได้อยู่ว่าออกเลขลาวแหละ
มันเลยออกแล้วแล้วเลยบ่ตามงวดไง
ได้แล้วบ่ตามเลขรัฐบาลไทย
อืม
อืม
จังมาออกรัฐบาลไทยอีก
เพราะว่า น้องกับพี่นางอันกับน้องอันมันเว้าอยู่มีแต่ยายจวบแล้วถือเลข00งวดนั้นตันพ่อตายถือเลข100ถือแสนหนึ่งว่านะงวดออก
อืม
อื
0มันครบรอบพอดีเขาเอากันมันเลยออก
ม
<laughs> มันเลยออกอีหลี
แม่ก็บ่ได้ซื้อจักบาท
บ่แล้วบ่เล่นเลข3งวดแล้วไหมเอากินบางนี่
ฝันอยู่ฝันได้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อ
เนี่ยมาเล่นเลข3งวดแล้วเพราะว่าออกบ่ออกจังเที่ยหลาย
อืม
งวดนี้มัก29กับ57
เอาคือบอกเลขง่ายเดี๋ยวหาสมุดกันเด้อ
โอ้ยังบ่ทันได้หาสมุดหายังได้บอกเลขเลยพี่น้องเอ้ย
เท่านั้นล่ะ
มาจดไว้นะมาจดไว้นะ
บอกยังดูเสีย
ยังก่อหัน
29
29กับ57
57
จ้ะ
เลขมอเตอร์ไซค์ไม่จวบ
กับ 39ฝันเกี่ยวรถเขาล่ะอยู่หนองมันแต่ว่า3นี่จะมาลงรางกับประจักษ์เด้อ3
อืม
รถเพิ่นเป็นหยังแม่แม่จังไปฝันเกี่ยว
เกี่ยวกับรถเขา ไปลงในน้ำล่ะ
แม่ไปขับรถลงน้ำ
กับเขา
รถไผแม่
รถน้องอยู่นี่ตรงข้าม
มอไซค์หรือรถใหญ่
รถใหญ่กระบะ
ว่ามันจริงแม่จวบขับรถเป็นบ่
บ่เป็น
อ่า
ขับรถบ่เป็นแต่ว่าฝันว่าได้ขับรถ
ในงวดนั่นออกอีหยัง417ฝันก็ขับรถเข้าไปยังบ่ซื้ออยู่ถือ
มันออก
อืม
30 บาทถือ20 บาทในงวดนั้น
มันออกหยังวะน่ะ
งวดนั้นมันออก4741คือหยัง147งวดนั้น
อ๋อออกสามตัวโตดเลยอ่า
ถือแต่กับเพื่อนนี่ก็ถือตัวแต่เพื่อนถือหลายกว่างวดนั้นได้ถือ20
อื
บาท บ่ว่าเล่นข้างบนมันออกข้างบน
ม คันแม่ฝันว่าขับรถนี่มันออกประจำได้บ่
ออกรถคันนั้น
เอา
บ่แม่นว่าบ่แม่นเด้แม่นอยู่เด้คือฝันแต่ว่าบ่ใครซื้อ
เอาบ่ต้องซื้อเอาล่ะให้ FC ซื้อก็ได้
ก็ได้03กับ29กับ57เท่านั้นล่ะ
เดี๋ยวหนูสิสออยู่ว่าทะเบียนรถเต็มๆแม่อย่าเว้าเด้อ
ไปซอยหยังหลายแล้ว
บ่หนูอยากรู้ว่าทะเบียนเต็มๆมันตัวใด
ก็2957ทะเบียนรถคันน่ะ
2957
กระบะ
2957
นั่นล่ะแต่ว่าเลขล่างมัก03
อืมเอาเว้าอยู่ในนี้บ่ทันสอให้ทั้งบนทั้งล่าง
มันให้รถไปรถตรงๆถือกระถือน้ำกัน
ทันได้เรียบเรียงอยู่
อืม เว้าแบบบ่ปิดบ่บังบ่ของบ่ค่าเลย
ว่าแล้วมีดวงไผดวงมันอันนั้น
ฝันว่าขับรถลงน้ำ
กับน้องไป ลงน้ำรถเขานั่นล่ะ
มันเอาหน้าลงหรือถอยหลังลง
กันย่างขับไปดีๆวันนี้มาฝัน2 คืน 3 คืนฝันเกี่ยวเขานั่นแหม น้องก็อยู่
อืม
อืม
ตรงข้ามนะเขาสิจัดงานแต่งงานหลานมันอยู่อีกบ่กี่มื้อนี่
แม่บ่เป็นคนขับลงน้ำในฝัน
อืม
กับมันนั่นน่ะกับตัวของรถเขานั่น
โอ้กับ แม่เป็นคนขับที่ว่าเจ้าของรถนั่งข้างๆ
ข้างๆลงไปก็อุ้มเด็กน้อยลงไปก็ลงรถน้ำอยู่นี่ลงหนองนี่แหม่คันฝันเห็นหนองนี่มันมี3
เออ อ
อื
ื
ม
ม
ที่ลัทธิได้นี่
แม่เลยว่าข้างล่าง03
บ้านเลขที่มันก็03อีผู้นี่เจ้าของรถน่ะ
อืม
แต่ว่าหนองนี่มันมี3
เลขรถ2 สอง
2957
2957
นั่นล่ะเลขรถเขาอะอันดวงไผก็ได้ว่าอยู่นำผู้ซื้อเด้เนาะ
อื
แม่นอยู่ดอกว่า
ม
ผู้ซื้อมีดวงก็ได้บ่ได้เกี่ยวกับผู้บอก
แม่นอยู่จ้ะ แม่นแม่น
<laughs>
แม่นแม่น ก็ตัดเอาเนาะหั่นเนาะว่าผู้ใดอยากเล่นอืม
ตัดเอา
อันนี้เลขรถ อันนี้เลขน้องน้ำ
ออกดีๆเด้3003
อืมผ่านฝันเห็นน้องน้ำน้องนี่นี่
บ่ว่าละที่ฝันเห็นหนองอันมีสาม
อืมมีสาม
แล้วไปได้เขาเจ้าปล่อยน้ำออกมันแปลนเอือดเตือดอยู่แม่ลงไปงมหอยลงไปนี่แม่
โอ้น้ำบกมาเลย
เออ
ได้คิดว่าศูนย์
มีหนองทงนี่ล่ะ
ได้คิดว่า03
แต่มันมีสามแต่ว่าจะเอาหยังใส่เท่านั้นล่ะแต่ว่าสามมันหลักแต่มักได้นี่แต่ว่าจากมันสิออกบ่ออกเด้อแ
แต่ว่าเลขรถ
มักในแก่
ต่ว่ามัก
มักในแก่ของแม่จวบนี่ก็
เพราะว่าฝันยามใดมันมีสาม
มีสามรถคันเห็นน้องน้องน้ำน้องนี่คือมีสามเลย
มีสาม แต่ว่าจับใส่เอา
อืม
39หรือเก้าหยังก็ว่าไป03หยังก็ว่าไปนะ
อืม
ไปแล้วเล่นในน้ำแบบผู้เฒ่ามันลอยน้ำมางมหอยผู้หนึงว่าเอ้า ยายนั่นเอาสินปิดดากเพิ่นเนี่ยสั่นผู้เฒ่าๆงมหอยในหนอง
อืม
ในฝันฝันเป็นเรื่องเป็นราวเด้อ
อืม
เอาไปหาปิดดากเพิ่นนั่นดากเพิ่นอยู่ล้วนบุกโกกอยู่สั่นเพิ่นเลยลอยไม้ไก่เพิ่นนั่นหงายไม้ไก่อุ้ยเพิ่นใส่เป็นเพื่อนอยู่ก็เลยว่าสิ
อืม อ๋อ
ในฝันเนี่ยฝันเป็นเรื่องก็อย่างนี้
เราเลขรถ 2957นี่แม่ให้หนูตัดแน่
ก็เดี๋ยวถ้าผู้ดวงเขาถือเด้อตัดเอา
ก็จะมีแต่
บ่ตัดยังยากก็ซื้อ29กับ 57 เท่านั้นก็แล้ว
29 กับ 57
อ๋อ
ซื้อเลขกลับไปก็มาหยังบ่ถือแล้วมันก็แล้วตัวไปหาแตะกลับหยัง
29กับ57เนาะ
อืมแม่ตัดซ้ำนี่
กับ 39มื้อนั้นก็ซื้อไปโลดเห็นผู้เฒ่าอยู่ในหนองนั่นน่ะผู้เฒ่าอยู่ในหนองนั่นน่ะ
แล้วก็ตัด 57
โอ้ผู้เฒ่าเป็นเก้าน้องแม่ว่าฝันเห็นยามใดมีสาม
กันเดี๋ยว 29กับ3เอา2กับ29กับ39นั่นก็ได้กันผู้สิมักว่าซั่นเถาะ
อืม
ผู้เฒ่าอยู่ในหนองงมบักหอยอยู่พุ่นเนาะ
อันนี้ 57 เพิ่นว่าให้ลง39อันหนึ่ง
นั่นล่ะได้เท่านั้นล่ะเลขเพราะว่าบ่ซื้อเลขมา3-4งวดแล้ว
งวด
หนูเขียนลงเลขสองตัวมี 03 29 39 57แม่มักตัวใดหลายก็มู่แม่เป็นผู้ฝันเนี่ยเอา
มักตัวนี้เด้ มักตัวใดติมัก03
มัก03
แล้วเลข57ที่รถหมายเลขรถแล่นลงน้ำบ่
คันแม่นซื้อก็ซื้อบ่เกิน30
มักบ่
20ก็มักอยู่แต่ว่าหั่นว่ามัก3หลายกว่า
อื
แต่เอาจังใส่เท่านั้นล่ะ3
ม ฝันเห็นน้องน้ำน้องนี่ยามใดมีสาม
มันมี3 น่ะนะความฝัน
ที่สำคัญฝันเห็นผู้เฒ่างุ่มนะงุ่มหอยอยู่ในหันก็เลยว่าเป็น 93
งมบักหอยอยู่นั่นแหมงวดก่อนก็เห็นมีผู้เฒ่ามันก็ออก56ว่างั้น65งั้น
อืม
ฝันเห็นของผู้เฒ่า
อืมจ้ะ
อันบ่ซื้อเพราะว่ามัน
เอาบ่ซื้ออืม
มันออกกันง่าย6แม่นบ่มันก็เลยออก 56 65งั้นเพราะว่าบ่ซื้อ
อืม
แต่บ่ก็บ่อยากบอกคนเพราะว่าหยังมันบ่ออก
แต่ละงวดนี่แต่ละงวดนี่แม่จวบฝันบ่หลาย
เอ้ยฝันบ่ได้ก็ได้เท่านั้นล่ะฝันก็เน้นเอาตัวใดมันสินั่นล่ะเนาะ
อ้ายงวดมาหันฝัน00ว่ามันออกกันเลขลาวแล้วเลยบ่ตามเลขไทย
เออเลยบ่ตาม
ออกอีหลี00เนาะ
มันออก00แล้ว
00ที่ว่ายังออกง่ายให้เนาะ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้งวดละใบ
ศูนย์ซื้อไม่ต้องกลับเขาอะ
สรุปว่างวดนี้ฝันว่ารถแล่นลงน้ำขับรถลงน้ำทะเบียนรถเต็ม
ฝันแต่เท่านี้ล่ะ บ่ต้องเอาหลายตัวดอกคันถือก็ถือโลด เพิ่นมีดวงวะ
2957 แล้วเพิ่นฝันเห็นน้องน้ำน้องนี่มันเป็น3
เพิ่นให้สามตัวเลขหลักสาม
เพิ่นว่าอาจจะเป็น 03หรือ39แต่ว่าเลขรถเพิ่นว่าบ่ต้องตัดหลายตัดเอาแค่29กับ 57เลข3ตัวให้
ตัวเดียวล่ะตัดเอา
FC ตัดเอาเองเนาะมันจะเป็น 957เนาะหรือ 25 295
ตัดเอา ดวงผู้ใดถือก็ได้ต้นละคันแม่นเข้าวะ ว่าบ่เคยพลาดเที่ยนะฝันเห็นน้องตัวนี้มันสิออกมีสามอันฝันเห็นหน้านั่นสิมีสี่ฝันมาใกล้กันมันเป็นลัทธิ
จ้ะ ลัทธิของไผของมัน
ถ้าฝันเห็นอันนั้นมันสิมา
จ้ะ
ฝันเห็นอันงวดก่อนมันออกอัน56กับฝันเห็นธงใกล้ๆกันมันสิมีห้า
จ้ะ
อื
อืม
ถ้ามาอยู่หน้าเจ้าของนี่สิเป็นสี่ถ้ามาหน้านำกันใกล้กันสิเป็นหกถ้าเป็นน้องนี่สิเป็นสามว่าในฝันนั่นสิจำจังซี่
ม อืม จ้า จ้า
หาใส่เอาจังซี่น่ะแหมเพราะว่าสิบ่ฝันอันนั่นดอก
อื ม
แต่คันฝันว่าคันฝันก็เลยบ่อยากซื้อเพราะหยังเพราะว่าคันฝันแบบปัญหาจั่งซี้มันจับตัวยากใส่มันหลายตัว
จ้า
แต่คันฝันนั่น คนมาบอกปุ๊บสะดุ้งตื่นนั่นออกโลด <laughs> อันว่าคันฝัน
อื
มันเลยบ่ซื้อเลขตัวเพราะว่าออกบ่ออกก็ซื้อคันน้องเจ้าของฝันนั่น
ม อืมอันงวดนี้ฝันขับรถลงน้ำคักปานนี้ก็สิบ่ซื้อ
บ่เคยซื้อนำผู้อื่น คันนี้คันเดียวนั่นล่ะ
ก็สิบ่ซื้ออยู่ติ
ฝันเกี่ยวเขาสองคืนละเด้
เกี่ยวรถคันนี้
เออคันเกี่ยวเฮียนี่สองคืนแล้วสองเที่ยแล้ว
เอา
เที่ยหนึงที่แรกมันขับเที่ยสองมันเจ้าของขับ
ที่แรก
คันนี้สองคืนแล้ว
ฝัน 2 คืนนี่คืนแรกกันเจ้าของรถเป็นผู้ขับ
เออ เออ
คืนที่สองแม่จวบเป็นผู้ขับ
เออ
เอา
คันนี้ฝันมันสองคืนแล้ว
ขับลงน้ำคือกันนี่บ่
ลงหนองบางเดียวนี่ล่ะฝันสองคืน
ห้วย
บ้านฝันสองคืน
สองเที่ยนี่เออ
รถคันเดียวแล่นลงน้ำ
เออคันเดียวคันเก่ากระบะนี่
โอ้ยคันบ่ซื้อนี่จักสิวางไดเนาะ
ไปนำน้องเพราะว่าผัวมันตายแล้ว
อืม
พุ่งเลยเพิ่นว่า
อืม
ใครงัวน้อยผู้โตว่า <laughs> อืม
ผั วมันกับคนบ้านหลังนี้ล่ะ ท่านนี่น้องผู้นี้มันก็ไปเอาอยู่หันใกล้ๆกัน
บ่แม่จวงแล้วว่าคันฝันจังซี่มันออกแหม
เพราะเขามีรถสองคันคันหนึ่งสีแดงคันหนึ่งสีดำบ่ฝันเกี่ยวสองคืนแล้วติดต่อมันกับรถคันนี้คืนแรก
อืม
ก็บ่แม่นคืนแรกนั่นอันไปนำมันมันก็อุ้มลูกน้อยเลยไปนั่งหน้าแทนมันโอ้ยเอี่ยลงก็เด้อตัวจังนั่ง
จ้า
บัดคืนสองมาเจ้าของก็มาฝันได้นั่งรถมันอีกอะครับลงไปในน้ำบ่องเดียวกันลงไปทุ่งหนองนี่ฝันเก่า
ลงหมองเดียวกันพร้อม
เออลงหนองเก่าคือเก่า ก็สิว่าน่ะนะก็เลยว่ากะซื้อก็สิซื้อตัวนี้ล่ะตัวละ20
อืม
30ต้นตัว
ซื้อซ้ำนี้เด้
บ่ซื้อหลาย
ซื้อตามมันงบประมาณเท่านี้แหละจ้ะ
อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่น ฝันสองคืนขับรถลงน้ำ
เพราะว่าเกี่ยวมันสองคืนเด้ แต่ทะเบียนเขานั่นบ้านเลขที่เขา3เขา0ใส่เนาะ03บ้านเลขที่มัน03ออกดีดี
2957 โอ้บ้านเลขที่3
อืม
เลขที่เขา 3ตัวเดียวแต่อยู่เฮียน4
ตัวเดียว อืมบ้านเลขที่3ตัวเดียวก็เลยเอา03ใส่ก็มันตรงกันกับเลขน้องน้ำ
นั่นล่ะมันสิออกดีดี มันมีเลขน้ำน้องนั่นมัน3นั่นนะก็เลย
อ๋อคันน้องน้ำน้องนี่ฝันเห็นยามใดมี 3ก็เลยให้ลง 03มันก็ตรงกันกับเลขบ้าน
ใส่ มี3นั่นนะเพราะว่าลัทธิเด้นี่ ในบ้านเขา
แล้วผู้เฒ่าไปงมหอยอยู่หั่นก็เลยตี
ตั้งแต่ยังฝันเกี่ยวเขาสองคืนแล้วเลี้ยงกัน
จ้ะ
39แล้วก็เลขรถน่ะ2957ตัดให้แล้วเด้อค่ะ 29กับ 57
เขาก็ปล่อยน้ำออกแปรเดือดเตือได้หนองทงนี่บัดนี้ปลาก็หลายๆหอยก็หลายๆคนก็ลงว่าซั่น
อืม
เมื่อคืนนี่
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวให้เนาะ
ฝันเป็นเลี้ยงอีหลี <laughs> โอ้ยกันฝันนี่
แปลกเนาะ
โอ้ตาย้านแต่ลุง
เป็นรัก
จักหลับดีคือบ่หลับดีฝันอีหลีเด้คันแม่นยายฝันนี่ฝันเป็นเรื่องคนบ่คือเจ้า
อืมฝันจำได้เนาะจ้ะเนาะเออ
ฝันจำได้เด้คันจำบ่ได้มันบ่ออกเลข
แม่นๆจ้ะ
คันบ่มีคนซูนคิงนี่จำได้อยู่หนูนะนอนมื้อใดสิฝันก็ฝันบ่ได้ดีหยังฮู้บ่
จวบเป็นฟันที่ได้
แต่ว่าถ้าแม่นอัน
ยันเอาตีนยันอยู่ปิ้งๆอยู่แหม
บ่ได้บ่
แต่ว่าถ้าแม่น
มันมา
คน
ฝันเป็นเลขอัน
นอนกลับหัวแหม
แต่งวดที่มันแต่เว้าใหม่คือใหม่เนาะงวด100นั่นพอเราตายเลยจัดงานศพเฮาเลยมานอนฝัน
จ้ะ
แล้วนั่งรถไปก็บ่ไปเด็กน้อยมันบอกอยู่เทิงรถ100เด้อยายก็สะดุ้งตื่นปุ๊บก็ซื้อเลขตอนเราตายใหม่นั่นล่ะได้เลขบอกผู้ใดเขาก็บ่ซื้อ
จ้ะ
มันออกหยังแม่งวดน่ะ
100ล่ะเนาะสามตัวตรงได้แสนหนึ่งพุ่นล่ะเนาะงวดนั้น
มาสามโตเลย
บ่นับเด้อพี่น้องเบิ่ง
แม่
<laughs> งวดนี้มาฝันอีกนี่เลยบ่ตาม
เด้อ
เอาแม่เว้าไหมคือแม่เคยถือเลขเป็นแสนซั่นบ่
00 นั่น อืม
อ๋อ
มันออก 100
แสดงว่าเป็นคนฝันแม่นเติบอยู่ซั่น
ออกสามตัวไหม บอกผู้ใดก็ถ้าบ่แม่นว่านั่นเนี่ยถ้าบอกคันว่าฝันปุ๊บ มันมีผู้ใดผู้หนึ่งมาบอกนี่สะดุ้งตื่นขึ้นจำเลขได้นั่นออกโลด
อืม
อื
อืม
บ่ได้ย่องเจ้าของเด้
จ้ะ
แต่ว่าบ่ใครซื้อเลขบ่ใครฝัน
มคันจำได้คือแม่น
ๆอืมๆ
ถ้าจำบ่ได้มันบ่แม่น
แล้วก็บ่ซื้อนำผู้อื่น
แม่นบ่แม่
เออคันจำได้คันจำบ่ได้อย่าไปซื้อ
อื
<laughs> ก็ฝันแบบนี้จำได้หมดซุเรื่องซุราวโลด
ม อืม
แต่ว่าคันผู้มีดวงนำหาเขาเจ้าถือก็บอกเพิ่นไปนี่ล่ะบ่แพงดอก
แม่นๆจ้ะ อืม
แต่ว่ายายจักสิได้บ่ถือ
บอกบ่บอกก็ปล่อยลงแล้วแม่แม่นี่แม่
อืม
ก็นั่นล่ะ
รับเด้อ FC เอ้ย
ก็แล้วแต่ดวงเพิ่นก็ถืออาจสิถือ
FC โชคหมานนำเด้อแม่จวบให้แม่จวบโชคดีนะ
เออคันเพิ่นถือห่าเพิ่นดวงนำเพิ่นถือ
จ้ะ
คะ
ไปนั่นล่ะบอกไปเราบ่บังดอก
จ้ะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ดวงนำผู้ซื้อผู้บอกเขาก็บอกไปเฮาได้จั่งซี้
แม่นจ้ะ